ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว หมาน้อยหกตัว กินข้าวกันใหญ่แล้ว ไก่อย่างดี ตัวนั้นออกไป อย่ามายุ่ง ให้หมาน้อยกินก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตัวใหญ่ตามลำดับ นี่อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ออกไปก่อนไป ออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยกิน เออกำลังรออยู่นะ เดี๋ยวเราใจเย็นๆ อยู่เฉยๆ ได้กินแน่ทุกตัว เฮ้ยแดงออกไปแดงออกไป อย่าไปยุ่งเขาไปไปไม่ไปตีนะ ให้หมาน้อยกินก่อน มึงจะทะเลาะกันอีก ข้าวสี่ถาด หกตัว ไปตัวนั้นไปอย่ายุ่งอย่ายุ่งเอาไปเลยไปเลย ห้ามมายุ่งนะห้ามมากวนนะ